ครับมื้อนี้ไปไปวาวนะครับ ครับวาวหมอนนะครับ <laughs> เมืองปล่อยวาวนะครับวาวธนูครับ
ไปไปพี่น้องไป รุ่นน้ำกัน ลมกำลังดี
สวัสดีพี่น้องของฝ่ายสุดทุกคนนะครับเออ นี่ ไปวาวนะครับล้มวีวีดีขนาดครับพายุเขาครับ <coughs> หมกหลายวะ ครับ บรรยากาศครับ
บ้าวหมอกเป็นผู้ปล่อยแหละพี่น้องเอ้ย มือกล้องเนี่ยว่ามีผู้ใดปล่อยให้ ลุ้นน้ำกันพี่น้อง มันสิเป็นไหน
ไปขึ้นนะว่าขึ้นเนาะ
เห็นว่าขึ้นล่องเมืองกันพี่น้องเอา บ้าวหมอกแก้ไปน้ำ
เอาอันนี้ได้จับครับเอา
หมุนหมุนทะลุความได้
เหยียบธนูครับนี่ ครับ เอาว่าหมอเรียนไปนะครับ เรียนไปชิวปลาไว้นะครับ ทำเป็นเราโทรศัพท์ติดไปที่เบื้องดีนะพี่น้องเนาะ ว่าหมอนยางเลย เดี๋ยวบ่ใส่นี่ครับ หมุนอยู่ ธนูกันนะ เอา เอาพี่น้องไปแล้วครับโอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้อง โอ้พี่น้องมึงนะ เอาจัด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 โอ้ พี่น้อง ลมแห้งลมแห้งครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้จัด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 พี่น้องโอ้ย โอ้ย ข้างไปข้างพี่น้องเฮ้ยบัดนี้ โอ้ยพี่น้อง ไปข้างหมดละ ลมแห้งพอพี่น้อง อ้าวหมอน ข้างไปอยู่ข้าง นะพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่น้องเอา ขึ้นยิงแล้วพี่น้องเอา เป็น โอ้ยล่ะพี่น้อง ขึ้นเสย เวลาเสียงธนูพี่น้องเอ้ย เอามึงบ้าบอลนะพี่น้องเนาะ บ้าบอลมาตั้งหลักพอได้พะนะครับ เอาพอดีก็ได้ขึ้นอาลาดแล้วพี่น้องวันนี้ ซุปเขากอยอยู่ค้าจั่วมาหนึ่ง นี่ครับ อีสาน ไว้ว่าบางทีนะครับ ลมมันเปลี่ยนทิศ อืม กับการไปว่าวนะครับ เดี๋ยวเป็นประมาณนี้ครับ ลมท่านนิ่งครับพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย มาครับลม ลมเบา เป็นลมปัดปวน
เอาเอาเสียของนะพี่น้อง <laughs> ผมครับเสียก เป็นโลผมครับอยู่นี่ โอ้สมุนครับ พานเป็ดพานไก่ตัวนี้หมาตัวนี้ <laughs> วันน่ะ
พัดแจกพันขาพี่น้องเบิ้งจะคู่จะลบเบิ้ง อุ้ยวันนี้หอดปากคนหมานี่อะไรนี่
<laughs> ถึงล้มมาได้ยี่ครับนี่
เป็นลมมาเลยพี่น้องเอ้ย นอนหลับอยู่กับเสด็จพี่น้อง เป็นลมมาเลย ไปทางเดียวกันวะ
โอ้ สิลงเหรอพี่น้อง ล้มบนิ่ง
ลมบนหนึ่งลมปัดปวน
เฮ้ออาดลาดแท้บัดนี้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ เมื่อก็ขาดแล้วเนาะครับ
ขาดเมื่อนี้ก็ขาด
โอ้โห ยี่ว่ายี่สิบโลครับพี่น้อง ก็จะมาให้ เอฟซีทางหมดละเอามาให้ เอาไปเราพี่น้องวันนี้ สูงเติบครับ
ขนาดนี้พี่น้องเอ้ย
เอาลมมันก็เป็นสับ
ลมบนนิ่ง
เสียกอยู่นี่ก็ห่วย พี่น้องเล่นเสียกไม่หมดละ นี่ล่ะเสียงธนู
แหลนสุยามพี่น้องเอ้ยมันจะมีลมครับ ทางยังเดียว ว่าอยากไปขวาจักหน่อยพี่น้อง ท่านได้แก้ครับ เพราะว่าหัวกระล่องนะครับเนาะ
เห็ดไหมครับเห็ดไหม
จังหวะนี้พี่น้องเห็นไหมครับ ขวาจักหน่อยอยากไปใต้จักหน่อยครับ แต่ว่ากับพ่อพยุงตัวได้ครับ
อื้ออื้อ ล้มบนหิ่งพี่น้อง ครับเสียง อะไรพี่น้องถึงล้มแล้วปะเนี่ย
อยากขึ้นมาอยู่พี่น้องอยากตรงแต่ตรงว่าได้ครับ อยากอยากมาอยากมาใส่อย่างน้อย
รับเสียงพี่น้อง หมดแล้วพี่น้อง ดังวีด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 ด้วยครับ
ตรงแล้วพี่น้องวันนี้
เอา
เริ่มดันลงแห้งเริ่มตรงแล้วครับ
นะครับพี่น้อง
เริ่มวิ่งแล้วครับวันนี้
ประมาณห้าร้อยเมตรเกือบโลครับ
อันนี้เป็นน้องพี่ก้อนพี่น้องดันปีกแข็งไว้เดี๋ยวมันดันลงแห้งเสียงน้อยพวดเข้าไว้ครับ เสียงน้อยพวด แล้วเอาปีกอ่อนๆมาลองเบิ่งพี่เลยพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ เบ้าหมอนคำบอดนี่แหละครับ <laughs> บ่แพงหรอกพี่น้อง ราคาก็พอฟังครับเอาไปเล่นเบิ้งลองเบิ้ง
ครับตามนั่นแหละครับ ราคากันเองครับ
ราคากันเอง
ไปจะไป ไปไว้ตรงไห้ตรงน้านะครับนี่เสียงธนูตื้อดื้อดื้อดึงดื้อดื้อดื้อดึงว้ามวนนะครับน้ำมือขึ้น
โอ้หนักพี่น้องหนักครับ
เดี๋ยวมือใด ว่างๆผมจะหาโทรศัพท์ ขึ้นไปให้พี่น้องเบิ้งเทิงมัน
เบิ่งภาพ เบิ่งภาพจากความสูงครับวันนี้
<laughs> ต้องเอาบาวมีไงก็นี่ครับ กำลังติดลมครับ
เริ่มบินได้ครับเริ่มบินตรงแล้ว ต้องคิดนักแล้วมันตรงเองครับพี่น้อง นี่ครับ
เสียกเสียก
เสียวเสียวตะขาดเสียวตะเสียแล้วพี่น้อง
เสียกเลี้ยหน่อยพี่น้องมัน มัดที่ตัวไหนตัวอยู่ข้าง
นี่นะต้น ต้นข้าว โอ้หนักแข้งพี่น้อง
โอ้เสียกเบิดดอกพี่น้องไปคู่ไปไปคู่ไปก็อย่างบางนี้นะ
เบิดแล้วครับ
ไปคู่ไปก็อ่านลาน เออ
โอ้หนักหนักพี่น้องหนักครับ
ติดเงินไว้ ติดเงินไว้จักร้อยหนึ่งนะครับเนาะเออส่งคืนด้วยเออ กระเทียเขาเจ้าเห็น
โอ้เริ่มหนักแข้งแล้วพี่น้องเอ้ย
ครับ โอ้ยพี่น้อง
เบิ่งไงนะพี่น้องครับว่าผมมันมันนิ่งครับมันนิ่งดี ลมแห้งนี่ดีนิ่งนะพี่น้องมันจริงนะครับ
โอ้หางหมดแดงพี่น้อง หางหมดแดงครับ
โอ้หาวครับพี่น้อง
โอ้หน่อไม้กำลังเกิดพี่น้อง ปลาหน่อไม้ครับ เราไม่อยากก็เลยเบื่อแล้วครับหน่อไม้ คนห้าคนสับเอาครับ โอ้ยสูงคักพี่น้องวันนี้ มันมีลงดอกบัดนี้
นิ่งดีครับพี่น้องนิ่งดี
เขาอาจจะได้ผูกไว้นะครับเนี่ย
นี่ครับพี่น้องวิธีผูกผมเบิ่งไว้นะ
เอา
ห้ามเลียนแบบครับ พันที่ขาพี่น้องเนี่ย
<laughs> บรรยากาศ
พันที่ขาก่อนพี่น้องอันดับแรก เพราะว่าหนักแข้งครับพี่น้องเลย นี่ครับ เนี่ยพันที่ขาเหยียบไปครับพี่น้อง
บรรยากาศอย่าไปครับเอา
ผูกเลยครับบัดนี้ เลือกกันเท่านั้นก็ใส่รองเท้ากันเลยครับมันยังบ่เก็บตีน แต่ว่าผมนี่มันรุ่นหน้าแล้วพี่น้อง
นะ ฟังเสียงไหมพี่น้อง นู่นน่ะ นู่นน่ะพี่น้อง เสียง เอาเดี๋ยวมาทันทีไปแล้วพี่น้องวันนี้
มัดไปทิ้งไว้แล้วครับพี่น้องนี่ครับ เรียบร้อยครับ
โอ้ยครับเอา
นิ่งครับ
ขอกราบขอบคุณพี่น้อง
ครับขอบคุณพี่น้องนะครับเด้อที่มารับชมน้ำกัน
ที่เขาชมนะครับเอ้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเด้อขอดีว่าที่พลาด
ติดตามด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับพี่น้องเออ
ครับ